สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับวันนี้อยู่กันที่ตลาดบีบ็อกนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาลองตลาดใหม่ วันนี้วันที่ 18 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ มีแจ๊สชวนชื่นมานะครับ แล้วก็หม่ำจกมก เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้คนจะเยอะขนาดไหนใครอยู่นครสวรรค์มาเที่ยวได้นะครับ ตลาดบีบ็อกนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มเดินแล้วนะครับ ช่วงเวลาประมาณ6 โมงนิดๆนะครับ มาเดี๋ยวไปดูนี่ ดูหน้าร้านครับว่าของเราพร้อมมากครับ ตอนนี้พร้อมขายมาก แต่ลูกค้าพร้อมซื้อยังไม่รู้นะครับ นี่ หมูย่างหอมๆมาละ35 บาทนะครับ ตัวใหญ่ๆ4 ตัวนะครับ ถ้าเป็นกล่องกล่องละ60 บาทนะครับ แบบนึ่งเป็นอ่องปูย่าง อันนี้จะเป็นมันปูนะครับ อันนี้ปูดองน้ำปลา พอแล้ว เดี๋ยวกูจะบอกให้ นะครับตอนนี้ลูกค้าก็เดินแล้วนะครับ ตลาดบีบ็อกนะครับ มีข้าวของให้เลือกซื้อนะครับ หลายอย่างนะครับ ของเรามีปูย่างปูนึ่งนะครับ อันนี้ชุดที่2แล้วนะครับ ชุดแรกก็ที่นึ่งกับย่างหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ขึ้นใหม่นะครับ ขึ้นใหม่ขึ้นเตานะครับผม ตอนนี้นะคะก็
ตอนนี้นะคะคุณสงกรานต์นะคะ เดินรีวิว อาหารอยู่นะคะ ตอนนี้ตลาดบีบ็อกของเรานะคะ ฝากช่องด้วยนะคะป้าหลานชวนชิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะลูกค้า
อะไรดีครับพี่เอา
ขายยังไงอ่ะ
อันนี้3 ฝา 50ครับ
ฝาละ 20ค่ะ3ฝา50 7ฝา
ฝาเดียวก็ขายไง
ได้
120บาท
ขายจ้ะ
ลองก่อน
ลองก่อนได้
อันนี้60 บาทค่ะ เป็นตัวเดียวกันกับที่ย่างค่ะปรุงสุกแล้วทานได้เลยค่ะ ลูกค้า
ดูก่อนได้นะ
ทางด้านชั้น2 ของเรานะจะเป็นร้านหมาล่าแอนชาบูนะคะและร้านแรกเลยนะคะ
นี่นะคะบรรยากาศหน้า คอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้คนก็แน่นแล้วนะคะ
จะเป็นร้านซูชินั่นเองค่ะบริเวณทางด้านล่างนะคะ เราก็ยังคงมีกับสำหรับทางด้านร้านกับแกล้มกับเรานั่นเองนะคะและทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น
ร้านค้าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะการขาย นิ่งๆกันทุกร้านเลยนะคะ
ร้านปิ้งย่างนะคะของเรานั่นเองค่ะนะคะและบริเวณทางด้านหน้าเวทีของเรานี่เลยนะคะจะเป็นเครื่องดื่มตาเช้านั่นเองสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจะมารับประทานอาหารนะคะอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็สามารถเรียนเชิญขึ้นมาด้านบนได้นะคะหรือว่าจองที่นะคะบริเวณด้านล่างของเราได้อีกเช่นกันค่ะและในช่วงนี้นะคะกับสำหรับเครื่องดื่มตราช้างของเราก็คือต้องบอกเลยว่านะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมีเสื้อรางวัลนะคะรวมไปถึงกับกระเป๋าของเครื่องดื่มตราช้างนะคะมาจัดแจกให้กับคุณลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับแอบกระซิบบอกได้เลยว่าสำหรับโต๊ะไหนมีเครื่องดื่มตราช้าง
ฝากยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องป้าหลานชวนชิมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว ดูการขาย มาดูการขายกันนะคะ ว่าตอนนี้
แบบขวดนะคะ ขวดให้ดีเราจะมีกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับโต๊ะเครื่องดื่มตราช้าง
เดี๋ยวดูพ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้านะเอาสาวมาสาร
ไม่เป็นไรลูกเล็กกำลังไอ้นี่กำลังแอปเขาไม่ได้มาซื้อแล้วเขาอยู่เฉยๆ
ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะส่งต่อความสนุกนะคะความบันเทิงนะคะให้กับ
เท่าไหร่ครับ ครับ 60 บาทครับ นี่ขนาดมีดานี่ถ้าไม่มีดารา
คุณ กับน้องๆค่ะขอเสียงปรบมือ
จริงสงบเลย อันนี้ยังเพิ่งมีคนครับ ใช่
ไม่มีใครขายได้เลย มีใครได้แต่คน ได้
จะเป็นมืออาชีพที่แรกเป็นมืออาชีพหลังๆจะเป็นมิจฉาชีพแล้ว จะรอหยิบโต๊ะที่เมาอ่ะ เอาเป็นครับ นี่ดู นี่ครับโอ้เดี๋ยวมาชิมหน้าร้านนะครับ ครับบีบ็อกนะครับนี่พี่กันก็มาชิม
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอรีวิว
รักเมีย
นี่นะคะบรรยากาศข้างในนะคะ
เลยทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ไม่แน่นะ วันนี้บรรยากาศมันดี โรงแรมอะไรวะโรงแรมพาราซิโดใช่ไหม ไอ้ฝั่งนี้นะครับบาลังบาร์ใช่ไหม
นี่นะคะ เราพามาเก็บภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตแจ๊สมารีออนะคะวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องป้าหลานชวนชิมด้วยนะคะ นครสวรรค์นะคะ
ใครมีมะกรูด มาแลกมะนาว ใครมีลูกสาว มาแลกลูกเขย เอาลูกเขยดวงเดียวธรรมดา ผมชอบดื่มเบียร์
ผมชอบดื่มเหล้า
ผมชอบดื่มเบียร์
ผมชอบดื่มเหล้า
ผมชอบกินข้าว
ผมชอบกินขี้ เต้กับกรดีๆพี่ลงในอายคนอื่นเขา
ขออนุญาตแก้ตัวสักหนึ่งรอบฮะ
ไม่มีปัญหา
อ่ะฮะ ผมชอบแทงม้า
ผมชอบแทงมวย
ผมชอบแทงม้า
ผมชอบแทงมวย
ผมชอบแทงหวยอะ
ผมชอบแทง
แรง ประธานโทษจะแทงอะไรไม่ทราบ
ผมแทงเองจะน่าเกลียด
ทำยังไงดี
ให้ชาวนครสวรรค์ตลาดบีบ็อกแทงแทนผมดีกว่า
ยอดเยี่ยม
ตลาดบีบ็อกทุกท่านครับ มีคำในช่องว่างที่หายไป เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง
อ่าฮะ
ไม่ได้บังคับว่าจะต้องตะโกนคำไหน
ครับ
คิดอะไรในใจตะโกนออกมาแบบนั้น
ช่วยกัน
นครสวรรค์จ๋า
ผมชอบแทงม้า
ผมชอบแทงมวย
ผมชอบแทงม้า
ผมชอบแทงมวย
ผมชอบแทงหวย
ผมชอบแทง ใครได้ยินผมช่วยตบมือหน่อยครับด้านหลังได้ยินผมช่วยตบมือหน่อยครับตรงกลางได้ยินผมช่วยตบมือหน่อยครับด้านขวาได้ยินผมช่วยตบมือหน่อยด้านซ้ายชั้นหนึ่งชั้นสองทุกท่านทุกท่านทุกท่านไปไป หุย เอาโห ตลาดบีบอกจงเจริญ เฮ้ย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  ชีชูวันและชน ก็ลองเก็บตัวเงียบเลยมาลองอยู่เงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการความเกี่ยว ไม่ออกไปเที่ยวแล้วเบื่อคนมากพอเจอเธอเข้าก็ทำอย่างทั้งที่เคยตั้งใจ เอาพักหัวใจช่วงหนึ่งเอายกไว้คนมาแล้วช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ แต่เธอดึงดูดขึ้นมา ยิ่งใกล้ๆเธอคนเดียวยิ่งมีใจให้เธอ